มาออกกำลังกายให้แจ่มใสสดชื่น สุขภาพดีไปด้วยกันกับกิ๊กนะคะ คลิปนี้ 15 นาทีคาร์ดิโอสลับกับ bodyweight ค่ะ มา warm up กันก่อนเลยนะคะ หมุนไหล่ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนคอหน่อยค่ะ 1 2 อีกทีนะคะ 3 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 และ 3 หมุนเอวกันหน่อยค่ะไป 1 2 3 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 และ 3 ข้อเท้าหน่อย 1 2 3 4 และ 5 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 เปิดขาและสะโพกเลย เดี๋ยวเริ่มแล้วนะคะ มาเลยที่ท่าแรกนะคะ เอามือตบใต้ขาเราแบบนี้ปึ๊บ ได้แล้ว แบบนี้ค่ะ ท่านี้ได้ทุกส่วนเลย คาร์ดิโอไม่ง่ายเบาๆค่ะ ง่ายๆเบาๆ ไป ออกกำลังกายกับกิ๊กไม่มีท่ากระโดดอยู่แล้วนะคะ คาร์ดิโอเราก็ไม่ได้กระโดดค่ะ ชิลๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่น้ำหนักตัวเยอะทำได้นะค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำด้วยกันค่ะ เกร็งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะ เยี่ยมเลย ยกขึ้นมา สลับซ้ายขวาค่ะ อย่างที่บอกได้แขนขาหน้าท้องค่ะ ดีมากเลย พักนิดนึง ท่าต่อไปบริหารหน้าท้องในแบบท่ายืนกันนะคะ cross crunch ค่ะ ศอกเกือบชนเข่า สลับเลยซ้ายขวาค่ะ เตรียมตัวค่ะ มาค่ะ หายใจเข้าก่อนนะคะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมา หายใจออกค่ะ ทรงตัวให้ดีนะ ปึ๊บ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยค่ะ เยี่ยม อ่านคอมเมนต์มา ก่อนเข้าถ่ายคลิป มีคอมเมนต์บอกว่าออกกำลังกายกับกิ๊กมา 2 เดือนค่ะ ปกติใส่กางเกง L X X L ตอนนี้ใส่ M ได้แล้วค่ะ สุดยอดเลย บอกว่าออกกำลังกายกับกิ๊กทุกวันเลย โห ขยันมากนะคะ ออกทุกวันเลย นอกจากออกกำลังกายแล้วกิ๊กเชื่อว่าน่าจะคุมอาหารได้ดีด้วยนะคะ สัดส่วนลดไวขนาดนี้เก่งจังเลย อ้าว มาค่ะ ต่อไปง่ายๆเลยเดินเร็วค่ะ เดินเร็ว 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 เดินเร็วกระตุ้นให้ตื่นหน่อยเนาะ <laughs> กระตุ้นให้ตื่นหน่อย เตรียมตัว ส่วนตัวเนี่ยกิ๊กเป็นคนชอบเดินนะคะ เดินเนี่ย เดินธรรมดาบ้าง เดินเร็วบ้างอย่างเงี้ยนะคะ หลังอาหารมื้อเย็นเนี่ย จะเป็นแบบช่วงเวลาที่เดินอยู่ละประจำทุกวันทุกวันค่ะ เดินคนเดียวก่อนรอบนึง แล้วก็เดินกับคุณแม่อีกรอบนึง บางทีก็เดินไปซื้อผักที่ตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครที่วันไหนไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายในระหว่างวันพยายามเดินบ่อยๆเนาะ เดินบ่อยๆนะคะ ปึ๊บนอกจากสดชื่นแล้วแน่นอนคาร์ดิโอเนี่ยหัวใจแข็งแรงด้วยเลือดสูบฉีดก็ดีนะคะ ปึ๊บเดินไปเดินมาสัดส่วนก็ลดด้วย เย้พักหน่อยนะคะต่อมาค่ะ บริหารในส่วนของหลังหน้าท้องและก้นนะคะแบบนี้ ปึ๊บ ได้แล้ว มือประสานไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็โน้มหลังลงมาค่ะ เตรียมตัว มาค่ะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกเยี่ยมเลยไปค่ะต่อเนื่องเลยนะคะเกร็งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะ ไป มีอ่านคอมเมนต์อีกเล่าให้ฟังว่า มีแอบไปออกช่องอื่นบ้างแต่กลับมาช่องนี้เหมือนเดิมแฮปปี้กับการออกกำลังกายกับกิ๊กค่ะขอบคุณมากๆเลย ไปออกกับช่องอื่นบ้างได้เลยกิ๊กไม่งอนอยู่แล้วนะคะเผื่อแบบเอ้ยออกกับกิ๊กบ่อยๆเดี๋ยวเผื่อจะเบื่อกันเนอะลองออกกับช่องอื่นบ้างก็ดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราถูกจริตกับช่องไหนก็เราแนวทางแบบชอบช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะออกไปออกกับเขาซ้ำๆก็ได้อย่างเงี้ยเนาะเป็นทางเลือกหลายๆทางมาต่อไปค่ะ แบบนี้ เอามือตบข้างหน้าข้างหลัง เอามือตบข้างหน้าแบบไม่ต้องแรงนะแค่เอามือแบบตีกันอย่างเงี้ยปุ๊บหน้าหลังหน้าหลังแล้วก็ขาพับไปแบบนี้เล็กเคิร์ฟไปนะคะคาร์ดิโอเบาๆค่ะท่านี้ ดีมากพอเวลาทำนะจะรู้สึกเลยว่ายืดหลังได้ดีมากๆเลยค่ะแน่นอนว่าช่วยกระชับแขนไหล่หลังนะคะพร้อมทั้งช่วงล่างด้วย ดีดี <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ หายใจเข้าออกได้เลยค่ะสบายสบายไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ <laughs> ไป ไปอีกที่ เยี่ยมพักหน่อยนะคะต่อไปมาบริหารกระชับน่องกันบ้างง่ายๆเลยยกส้นเท้าขึ้นมานะคะยกส้นเท้าขึ้นมาแค่นี้หายใจเข้าก่อนยกส้นเท้าขึ้นมาหายใจออกค่ะ เตรียมตัว ไปเลยค่ะปึ๊บ ยกส้นเท้าขึ้นมา เยี่ยมเลยง่ายไหมง่ายเนาะไม่ยากจนเกินไปนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้วนกลับมาคลิปนี้ได้เลยถ้าสมมติว่าเอ้ยเล่นคลิปนี้บ่อยแล้วพี่กิ๊กก็เล่นคลิปอื่นๆได้เลย เยอะแยะเลยนะคะ คลิปออกกำลังกายที่ทำไว้ปึ๊บ บาย บาย มีมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า ดูกิ๊กตอนนี้กับย้อนไปดูคลิปเก่าๆกิ๊กเปลี่ยนไปเยอะเลยเชื่อเลยว่าออกกำลังกายทำให้ดูเด็กลงจริงๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะกิ๊กไม่ค่อยได้ดูตัวเองคลิปเก่าๆเลยขอบคุณที่แวะไปดูนะคะ มาค่ะต่อไปแบบนี้ค่ะ หงายฝ่ามือแบบนี้ขาชิดก่อนแล้วก็ค่อยแยกแล้วก็ดึงมา ดึงมา ดึงมา ดึงมาใช่ ฝั่งนี้ ไปค่ะสนุกท่านี้ บริหารกระชับหลังนะคะ กระชับหลังแล้วก็เนี่ยได้คาร์ดิโอเบาๆด้วย ไป ไปเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะยิ้มหน่อยน่ารักมาก ยิ้มแล้วน่ารักทุกคนจริงๆน่ารักทุกคนอยู่แล้ว <laughs> เราจะยิ่งน่ารักที่สุดเลยเวลาเรายิ้มนะคะ กิ๊กเชื่ออย่างนั้นจริงๆค่ะ เห็นแล้วสดใสอะเนาะ สดชื่นเลย ไป ไปเกร็งหน้าท้องค่ะ เยี่ยม ปึ๊บนิดเดียว นิดเดียว พักหน่อยนะคะต่อไปมา คาร์ดิโอต่อกันอีก แบบนี้ ใส่รีชได้เอวด้วยได้คาร์ดิโอลดไขมันแล้วก็ burn ทุกส่วนด้วย ปึ๊บ เตรียมตัว ไปค่ะ สลับเลยซ้ายขวานะคะ จะสังเกตได้เลยกับตัวเองอย่างสมมติเราตั้งกระจกเต็มตัวอย่างเงี้ยนะคะแล้วออกกำลังกาย จะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อตรงไหนทำงานอยู่ จะโดนเต็มๆเลยเนาะอย่างอันนี้เห็นไหมคะ เอวเราก็ทำงานอยู่ แขนด้วยนะทำงานด้วย ขาก็ด้วยนะคะ ทุกส่วนเลย ไป เวลาเราดูตัวเอง ในกระจกแล้วออกกำลังกายด้วยยิ่งดีค่ะ จะได้เห็นท่าทางของตัวเองแล้วก็ค่อยๆปรับท่าทางของเราด้วยเนาะ ไปนิดเดียว พักหน่อยนะคะ ต่อไปมา ตั้งแบบนี้ออกมานะคะพร้อมทางยกขามาด้านข้างใช่ บริหารกระชับแขนไหล่หลัง แล้วก็ขาค่ะเตรียมตัว ไปค่ะช้าๆหายใจเข้าก่อนยกขาขึ้นมาหายใจออกใช่ค่ะทรงตัวให้ดีนะคะ อันนี้สำคัญคือทรงตัวให้ดีค่ะไป ยกขึ้นมา ใช่แล้ว ยกขึ้นมา ไป ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาค่ะ กระชับแขนด้วยกระชับหลังด้วยนะคะดีมากเลย ไป ไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกเยี่ยมมากหายใจเข้า หายใจออกค่ะ พักกันเลยนะคะต่อไปมากันที่คาร์ดิโอกันบ้างแบบนี้ค่ะ กระโดดตบแบบที่เราไม่ต้องกระโดด แค่นี้เลย side step ออกซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน ไปเลย ไปค่ะ เก่งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ เก่งหน้าท้องอยู่หรือเปล่า เก่งหน้าท้องด้วยค่ะ ไป ไป คึกคัก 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 ไปค่ะ ไปค่ะ ไป ไป เดี๋ยวนี้ตามกลุ่มออกกำลังกายเนี่ย ตามเพจ กิ๊กเห็นคนแนะนำคลิปที่กิ๊กเล่น kettlebell เยอะมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คือตอนแรกกิ๊กเห็นเป็นรูป kettlebell อยู่แหละ พอเข้าไปในคอมเมนต์เขาแนะนำคลิปกิ๊กโอ้ย ดีใจขอบคุณมากนะคะ เอามาต่อไปบริหารขาและก้นกันหน่อย แค่นี้เลยยกไปด้านหลังค่ะ ยกขาไปด้านหลัง แค่นี้ใช่แล้ว เตรียมตัว ไปค่ะ คลิปนี้ง่ายมากนะคะ ไม่มีท่าสควอตเลยค่ะ คนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายก็สามารถทำได้นะคะ ไปค่ะ ยกไปข้างหลังแบบนี้ดีอย่างไร ได้บริหารก้นแล้วก็ขานะคะ ปึ๊บ ใครอยากลดกระชับขา อยากปั้นก้นนะคะ สร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ แนะนำเลย ท่านี้ง่ายเหมือนกัน ง่ายเลยแหละ ทรงตัวให้ดีแค่นั้นเองนะคะ หรือจะเอามือยันกำแพงก็ได้ เกาะเก้าอี้ก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเนาะ วึบ วึบ มาพักเลยค่ะ ต่อไป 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 ง่ายๆเลย แกว่งแขน สลับซ้ายขวาค่ะ จึ๊บ จึ๊บ <laughs> แค่นี้เลย เตรียมตัว วันไหนมีเวลาน้อยๆ แบบน้อยมาก แต่อยากออกกำลังกายตอนเช้า ถ้าให้เลือกสักท่าหนึ่งนะ ง่ายที่สุดแบบนี้เลย แกว่งแขนสลับซ้ายขวาเนี่ยนับสัก 20 ครั้ง แล้วก็พักนิดนึง อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานค่ะ เอาง่ายที่สุด กระปี้กระเป๋า แล้วก็เนี่ยได้บริหารด้วยนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ หายใจเข้าออกได้เลย สบายๆค่ะ ไป ไป ได้ออกนิดๆหน่อยๆ ตอนเช้านี่ก็สดชื่นละ แต่ทั้งนี้ถ้าเช้ายุ่งเลย ไม่ว่างเลยพี่กิ๊ก หนูต้องรีบไปแต่เช้า บ้านไกลที่ทำงาน ออกเวลาไหนก็ได้ลูกตามสะดวก นะคะ เวลาที่สะดวกคือเวลาที่ดีที่สุดเลย มา ต่อไปนะคะ ต่อยไปข้างหน้า พร้อมทั้งเตะไปข้างหน้าค่ะ ปืบ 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 แบบนี้ <laughs> ได้ทุกส่วนค่ะ ไปค่ะ ต่อยด้วยเตะด้วย ปึ๊บ ได้ทุกส่วนและได้หน้าท้องล่างด้วยนะ ท่านี้ดีดีดีค่ะ ไป ไป หายใจเข้าออกได้เลยค่ะ สบายๆ ไป ไป เก่งหน้าท้องไว้ ไป ไป ไปค่ะ ไปให้สุดแขนเลย เก่งหน้าท้องแล้วยิ้มด้วย เยี่ยมมากค่ะ ไป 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 นิดเดียว นิดเดียว มา เยี่ยมมาก ต่อไปนะคะ นี่แบบนี้ twist เอวกันหน่อย ไม่ต้องโดดโหยง แค่ยกส้นเท้าขึ้นมานะคะ มาผูกนิดนึง ปึ๊บ เยี่ยมตัว มาค่ะ ปึ๊บ ไม่ต้องโดดโหยงนะ แค่ยกส้นเท้าเฉยๆค่ะ ท่านี้เนี่ย นอกจากได้กระชับทุกส่วนแล้ว กระชับรอบเอวดีมากเลยค่ะ ไป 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 ปึ๊บ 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 อย่างที่บอกวันนี้ก็ครบนะคะ คาร์ดิโอ bodyweight เนาะ หลายคนบอกชอบมาก หนูหาอยู่คลิปที่มี warm up cool down เนี่ย คลิปพี่กิ๊กส่วนมากมีหมดนะลูก <laughs> มา มีทั้ง warm มีทั้งยืดเนาะ ต่อไปเอาอีกท่านึงก็ครบแหละ เอาอีก2ท่าสิขอโทษ <laughs> แบบนี้ ยกขึ้นมาค่ะ ยกเข่าขึ้นมา เตรียมตัว มาทีละข้างนะคะ ทีละข้าง ศอกเกือบชนเข่า ประมาณ 40 วินาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนฝั่งเนาะ ไป ไป วุ๊บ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  ไปค่ะ วุ๊บ ไป วุ๊บ ไป วุ๊บ ยาวเลยฝั่งนี้ ปุ๊บ <laughs> ไป ปุ๊บ ยก ปุ๊บ ยกขึ้นมา ปุ๊บ ได้ทุกส่วนเลย ได้หน้าท้องด้วยนะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ มา ต่อแบบนี้ค่ะ วาดแขนเป็นรูปวงกลม วาดแขนเป็นรูปวงกลมแบบนี้ พร้อมทางยกขาไปข้างหน้าด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่แล้ว เตรียมตัวค่ะ ไป ปึ๊บ เดี๋ยวท่านี้จบก็คูลดาวน์ยืดกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ปึ๊บ แป๊บเดียวเร็วเนาะ <laughs> ไปค่ะ ถ้ายังมีเวลาเหลือ แวะไปเล่นคลิปอื่นได้นะคะ <laughs> มีเวทด้วยเนาะ ใครอยากเบิร์นฉ่ำก็ ฮิตด้วยใจเต้นตึกตักเลย ไป ตามสะดวกค่ะ แต่วันไหนเวลาน้อยเนี่ย ได้ 10-15 นาทีเก่งมากแล้วนะคะ ไป ปุ๊บ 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 อีกทีค่ะ เย้ มายืดกล้ามเนื้อกันนะคะ แขนไหล่ก่อนเลย หายใจเข้าออกลึกๆเลยนะคะ อีกนับ1ถึง5ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 มาฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ยืดเอวข้างกันหน่อยค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ยืดคอหน่อยนะคะ เอามือประสานไว้ท้ายทอย แหงนหน้าเลย มองเพดานค่ะ 1 2 3 4 และ 5 มาทีนี้ก้มบ้าคางชิดเลยค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ยืดด้านข้างกันบ้างคอนะคะ หันมาฝั่งนี้ 1 2 3 4 และ 5 มาฝั่งนี้บ้างค่ะ เบาๆ มือผลักเบาๆ ใช่ 1 2 3 4 และ 5 ยืดหลังกันหน่อยค่ะ ทำท่า Y exercise นะคะ ทำแขนเป็นรูปตัว Y แล้วผลักไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ ขอ 6 ครั้งไปค่ะ 1 2 3 4 5 อีกครั้งหนึ่งและ 6 เยี่ยมเลย ยืดขาปิดท้ายกันนะคะ เอามือแตะปลายเท้าค่ะ ไม่ถึงไม่เป็นไร ยืดเท่าที่ไหวนะคะ อีกมือชูขึ้นไปเลย ใช่แล้ว อีกนับ1ถึง8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 มาค่อยๆขึ้นมาค่ะ ฝั่งนี้กันต่อ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เรียบร้อยปรบมือให้เต็งหน่อยเร็ว เย้ เก่งมากค่ะ